สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาตอบคำถามคำถามหนึ่งครับนะฮะช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับนะเราหลายคนก็หันกลับมาใช้แก๊สนะครับรถที่ไม่ได้ดูแลมานานๆเนี่ยไม่ได้ใช้แก๊สนานๆนะครับ ปกติใช้แต่น้ำมันนะฮะมันพอเอากลับมาใช้เนี่ยมันจะมีอาการ นะครับ เช่นอืดบ้างกระตุกบ้างนะครับนะวิ่งไม่ค่อยออกบ้างนะนะเราควรจะดูตรงไหนกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ หลักนะครับถ้าไม่ได้ใช้นานนะครับนะมันก็จะต้องดูอะไรบ้างล่ะครับหนึ่งเลยครับดูกองนะฮะหลักๆเลยก็คือต้องดูกองนะครับกองแก๊สนะมันมีทั้งหมดสองตัวนะครับบางคันมีสองตัวบางคันมีสามตัวนะฮะบางทีก็กองหน้าถังมีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กองก่อนเข้าหัวฉีดตัวหนึ่งหรือก่อนเข้า fix mixer ตัวหนึ่งนะแล้วก็กองในนี้ตัวหนึ่ง นะครับมันไม่เหมือนกับกองน้ำมันนะครับนะกองแก๊สเนี่ยเป็นกองแห้ง นะครับ มันสามารถถอดอย่างนี้ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนถอดเนี่ยก่อนถอดทุกครั้งนะครับจะต้องคลายน็อตตัว เอ่อตัวท่อที่มาจากถังก่อน นะคลายยังไงล่ะครับคลายด้วยวิธีนี้ครับค่อยๆคลายนะครับคลายแค่นิดเดียวแค่ออกชี้แค่ออกมันมันออกชี้นิดๆนะครับนะแต่ก่อนหน้านั้นจะต้องปิดวาล์วปิดวาล์วที่ถังก่อนนะครับถ้าสำหรับเป็นวาล์วมือนะฮะวาล์วมือหมุนถ้าเป็นวาล์วไฟฟ้าก็แค่ปิดสวิตช์มันก็ตัดแล้วนะครับนะคลายชีดให้ออกชีดรั่วนิดๆนะครับอย่าออกพรวดเลยนะครับอันตรายนะฮะออกพรวดเลยนะครับให้ออกชีด ให้ออกมันมันดังชี้นิดๆเนี่ยนะพอมันรั่วออกมานะครับแล้วทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะครับหรือนานกว่านั้นก็ได้ครับสักครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้นะแล้วแต่เราจะคลายคลายเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้แก๊สที่ค้างอยู่ในท่อนี้ นะ ท่อนี้มันจะต่อไปถึงถัง นะครับแก๊สที่ค้างอยู่ในท่อนี้ออกจนหมด นะแล้วก็แก๊สที่ค้างอยู่ในนี้ออกจนหมด นะครับถ้าไม่อย่างนั้นถ้าถอดเลยเนี่ยอันตรายมากเลยครับนะอันตรายตรงไหนตรงที่พอน็อตมันคลายปั๊บมันจะกระเด้งเงี้ยนะฝามันจะกระเด้งถ้าถอดไม่ดีก็หลุดออกมาทั้งเบ้าเลยนะฮะนะผมเคยเจอเคสเคสหนึ่งนะครับไปร้านร้านหนึ่งนะฮะเอ่อหน้าเขาน่าจะด้อยประสบการณ์หน่อยนะครับเขาคลายวาล์วถังนะแล้วคลายออกมาทั้งเบ้าเลยนะหลุดกระเด็นปุ้งออกมาเลยนะครับแก๊สระเบิดเต็มปูเลยดีที่ไม่มีใครสูบบุหรี่ตรงนั้น นะครับแล้วไม่มีประกายไฟไม่อย่างนั้นละงามไส้เลยครับนะ นะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าค่อยๆคลายแล้วพยายามอย่าให้ใครมาสร้างประกายไฟใกล้ๆเลยนะครับอันตรายพอสมควรเหมือนกันนะครับนะคลายช้าๆค่อยๆออกนะครับพอคลายเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถถอดพวกนี้ได้ นะครับถอดมาดูอะไรถอดมาดูไส้กรองแก๊สนะครับนะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนครับนะเราสามารถทำเองได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ข้างในนี้จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับแต่นี้ผมถอดไว้ ถอดไปแล้วนะครับถอดเอาไปซื้อนะฮะ นี่นะครับ นะให้ดูเบาเหมือนปกติมันจะมีมันจะมีกรองแก๊สอยู่ข้างในนี้ตัวหนึ่ง นะครับแต่อันนี้ผมถอดไปไปเป็นตัวอย่างซื้อแล้วนะครับนะเสร็จแล้วประกอบกลับนะครับนะประกอบกลับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ขันให้ ขันให้ตึงๆนะ ทำงานกับแก๊สนะครับนะก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องหาฟองน้ำนะครับ นะเปิด วาล์วให้แก๊สมันทำงานแล้วก็หาวาล์วหาฟองน้ำนะครับ ชุบกับน้ำยาล้างจานนะครับแล้วมาเช็ดมาลูบๆดูนะ ว่ามันรั่วไหมรั่วตรงไหนนะครับถ้ารั่วก็ขันให้แน่นซะก็แค่นั้นนะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นฝั่งแรงดันต่ำนะครับ ถ้าฝั่งเนี้ยจะเป็นแรงดันสูงอยู่ นะครับเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ก็เช็คอาการรั่วนะครับนะถ้ามันไม่รั่วก็ใช้งานได้นะครับอาการเนี้ยถ้าทำแล้วยังไม่หายนะครับลองจูนลองจูนแก๊สใหม่นะฮะจูนแก๊ส ถ้าเป็นระบบหัวฉีดก็ต้อง เข้าคอมจูนนะครับหรือซื้อสายจูนมานะฮะแล้วก็มาเสียบ นะครับผมมีคลิปอยู่แล้วนะครับที่ที่สอนการจูนไปนะครับถ้าหรือถ้าเป็น fix mixer นะก็ค่อยๆจูนค่อยๆปรับ บางทีตัว fix mixer มันอาจจะค้างหรืออะไรเงี้ยนะครับนะเราไม่ได้ใช้นานนะครับเนื่องจากนั้นนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ